กลับเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิ ไม่โดนหรอกนะเชื่อเราสิ
ไม่เอา
มา
ไม่เชื่อเอาไม่เอา
พระโอรสเพคะ เลิกเล่นสนุกได้แล้วเพคะ แล้วรีบเสด็จกลับไปเปลี่ยนฉลองพระองค์ได้แล้วเพคะ ถ้าใครมาเห็นเข้าเนี่ย มันจะไม่ดีไม่งามนะเพคะ
แบบนี้เราคู่ควรกับเอื้อได้หรือยัง
สวยเนาะ สวนเหรอ อันนั้นต้องวุ้นเลย อันนี้วางตรงนี้
อย่างกับความฝันนะนี่นี่นี่เรากินได้จริงๆเหรอท่าน อย่างกับคนละคนเลย นี่เราต้องกราบไหมอะ
เพื่อนเอื้อยก็เหมือนเพื่อนเรา กินให้อร่อยนะ เดี๋ยวเราจะไปดูความเรียบร้อยกับท่านอำมาตย์ก่อน
เอา กินอะไรก่อนดีจ๊ะ
เยอะกิน
ลูกกษัตริย์ ไม่มีอะไรที่เราสู้เขาได้สักอย่างอ่ะ
พี่มาลี พระมเหสีทรงเรียกเข้าเฝ้าน่ะ
ไปเถอะ เราอยู่ได้
เพคะ
พวกชาวบ้านเข้ามาในนี้ได้ยังไง ทหาร ทหาร
ดูถูกกันเข้าไป ตะโกนไปสิ อืม ถ้าคนนั้นพรหม นี่ก็คงจะเป็นมัลลิกา
เจ้ารู้ชื่อเราได้ไง
เราอึ่งเอง
พรหมเราขอนั่งด้วยคนนะ ได้สิ
นี่ เรานั่งก่อน
แล้วยังไง
ลุก
ไม่ลุก
ก็บอกให้ลุก
ไม่ต้องแย่งกัน อ่ะ เอ้าแล้วจะยืนอยู่ทำไมอ่ะจะนั่งไม่ใช่เหรอก็มานั่งสิ
อีปอย เจ้ามันน่ารำคาญจริงๆเลยรู้ตัวไหม
ไม่อึ้ง
ยังเหมือนเดิมเลยนะ สายตาเหยียดหยามที่มองมาที่เรา
ห้ามโดนตัวเราเด็ดขาดไม่อย่างนั้นหัวเจ้าได้หลุดออกจากบ่าแน่อย่านะอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ
เด็ดดอกฟ้า <laughs> ทำไม คิดว่าข้าจะทำอะไรเจ้าเหรอ
อึงอึงอึงอยู่ไหนเราจะกลับกันแล้ว อึงอึงอยู่ไหน
กราบบังคมลาพระธิดา
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง